ยังรถแห่ไอ้นั่น
อันนั้นเขาใส่ยางเรเดียนด้วย ใส่ยางเรเดียนมันเตี้ยเลย
อันนั้นบ้านเฮานี่บ่ไปแล้ว
บักซีดา น้ำใส่จวกอยู่นี่ โอ้ได้หอดทำข้ามทางรถไฟบัดเนี่ย
หือย่างไว้หือเก่งๆบ่เกิน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ชัยภูมิ สามศูนย์สองแปด อีก ห้า กิโลเมตร
จังหวัดในหยังน้ำบ้านบ่ค่อยเล่น
อืม ไม่ใช่นี่ม้วนสุดแล้ว สุดๆแล้วนะ
แล้วก็ลูกหลานเด็กน้อยบ้านเฮามันห่วงนอนน้ำเดี๋ยวนะ
อืม
ไปไปนอนอีกเนาะ
แหมอย่าจอดเอาเดี๋ยวเขาได้ปะแป้งกูอะ
โอ้ยอยู่ในรถปานนี้เพลงนี้ปะได้
เฮ้ยเขายังให้เปิดกระจกไงแล้ว มาแล้ว
แม่นบ่น้อย ไปน้อไปโพบำเหน็จณรงค์บ่ได้
ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร
สี่กิโลเมตรฮอดแล้วสิ ทันฮอดบ่ กูยังแล้วเลย
นี่เรามีหม่องขึ้นวอลงวอ
วัดโพธิ์ศรีธาราม
ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร
โอ้ยแม่นบ่เนาะบัดนี้
ตำรวจตำดากได้ละ ที่สิบสี่เมษาเนี่ย
เนี่ยวัดเองเอาเอา
วัดโพธิ์ศรีธารามเนี่ย
เอาเอาเอา
โคกสะอาดเนี่ย
เอาเอา
ไหนไหน ไหนป้ายไหนข้างป้าย
เอา แม่งอ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นสิบสี่เมษา
ขับ
แต่ถามจังซี่เลยได้อ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
แม่นเจ้าบ่
แม่นด้วยนะ
นั่นวัดโพธิ์ศรีธารามบ่เดี๋ยววัดเหรอ
เขาเป็นบุญอยู่นะ ใส่ป้ายว่า
เนี่ย
วัดปูนวัดปูน
นี่ไงวัดโพธิ์ศรีธาราม
วันนี้เราได้โอโมตักไข่เลยลูกตักไข่ใส่ตะกร้าแล้วเอาบาตรพร้อมไข่โอ้โห ได้จานข้าวใบใหญ่ไปโอ้ได้กำไรได้กำไร อ่า ผู้ใจบุญของเราได้หลั่งไหลมาเรื่อยๆแล้ววันนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นว่าเป็นตู้เย็นหรือเปล่าเอ้ยเออเออ อะไรบ้าง รอตอนนี้เรารอกองผ้าป่าจากในบ้านอยู่ใช่ไหมคะมาหรือยังคะ มาหมดแล้ว อ๋อ ท่านใดจะมีศรัทธาหรือกองผ้าป่าเดินทางมาจากบ้านไกลนะคะถ้ายังไม่ได้มาทอด
บุญจากพี่น้องบ้านโคกสะอาดของเราแล้วก็ บริษัทนะคะ บริษัทสยามคอลตี้สตาร์จำกัดแล้วก็จากท่านสสนะคะ ท่าน ได ให้รางวัลเรามานะคะ
โรเทส คนเฒ่าอยู่ในบ้านต้องออกมานะครับ บ้านเรามันต้องยิ่งใหญ่
ถ้ายังไม่ได้กินก็มากินนะครับ ถือว่าเป็นบ้านพี่เมียงน้องกันก็แล้วกัน นะครับราชสีมากับชัยภูมิไม่
ค่อยๆมาครับ ตอนนี้
เมียทำแรงหลาย
แม่นไหมเราพ่อกับมั่วไปจับตำรวจได้สิ
ทุนล้านกว่าเหลือเงินเข้าบ้านต่องานหลักร้อย มาก่อนกับซาตั้ง
คือคำเว้าว่า สิฮักกันฮอดมื้อตาย
มึงเอาตังค์มาให้บาท เงินเมื่อวานนี้เบิดแล้วติมได้ซื้อมาให้เบิดเลยเบียร์นะไม่ได้ออกไปหลายรอบ
อันนี้พูดตรงนะครับขอเรียนเชิญผู้ที่อยู่ในบ้าน
รถมามันดิ แน่นกันเนี่ย
ออกมา เหรอ ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์ไม่ซื้อหรอก
อืมฟังพุ่นอ่ะ
ก็ยังงงอยู่ยังบอกมึงอยู่
เอา
คือได้เนาะ
คือคือคือ เออ
พอมีไฟวิบวับ
เพลงผมวีบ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  ก็ไม่ต้องย่าน
มนต์พระคุณเจ้ามาสวดพระพุทธมนต์นะครับ ก็มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศล ถึงแม้ว่าจะเป็น ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็มีโอกาสได้ร่วมบุญเป็นกองเป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับเราเรียกว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน สร้างกุศลร่วมกันนะครับเป็นผลพวงที่ดีนะครับดังที่คำพระท่านว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาโหติปณินันติบุญเป็นที่พึ่งของ
ดีเนาะ
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม
โอ้วันนี้อาจารย์ก็เห่าเลยนะ เขียวเหลืองเรืองรองขาวรวงสีทองวงสวัยสู่ช่อ นั่นคำไทยนั่นได้นั่นใครยกยอก็ไผ่สีทองอ่อนเป็นเพลงตะลุง
อนุกนานนุกนานจ้า
มันหมายใจปองจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง ความสุขของสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายยามเย็น
หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเคียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะหัวโตท้องโตเพราะน้องไม่ต้องหวั่นไหว จะประคองกอด
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจึงน่าสงสารเสียจริงก็ไรละโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหา
ไฟ วันใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเกอมันสายมัว น้องอายเขานะ คนทักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีแหงหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวตลอดเวลา เพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนกลับไปจังค่อยออกอาการถึงพอเพอนำกัน มาเด้อมามวน ผัวตายแล้วอะล่ะ ตายแล้วมี ของมันตาย เออ เออ ขอแสดงความเสียใจ ผัวไม่มาแสดงว่าไม่มีผัว เฮ้ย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  ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วเออ เออ ผู้สาวเวทีอีกได้น่ะนะ ขอบคุณค่ะ
เอาไม่เป็นไรนะครับเอาพี่น้องเอาพี่น้องเหลือแค่นี้เหรอโอ้พี่ชุดสีแดงๆนะโมพุทธายะขอมน จากพระมาลงณวัดธรรมัง สาวเพยองเข้าไปถึงใกล้ หลบแล้วกล่อมใจมือไวๆมือมั่ง เอื้อมมือลูบหลัง เอื้อมมือลูบหลังเดี๋ยวเธอคงนั่งส่งตาหวานหวาน ไม่คิดใช้หน้าหน้าทองค่อยๆจะทดลองให้มองเหตุการณ์ แม้นลองสาวยังทำหน้าความ ลูกหลังละคงและควานเดี๋ยวแม่เด็ดหญิง ก็คงถึงคลานเดี๋ยวแม่เด็ดหญิง ก็คงถึงคลานหัวพังกลับบ้านจะว่าไม่เตือน
เปลี่ยนไปแต่ยังนึกฉันยังนึกถึงเธอโอ้ ใจยังเพ้อหลงคอย แม้จะนานเพียงใดยังคอยเธอใจฉันเธอล่องลอย คอยนะว่าฉันคอยใจเลื่อนลอยคอยหา อยากบอกลงฝากไปให้เธอมามาหาฉันสิโอ้ ฉันนี้ยังคอย อันก็ยังดีอันยากูยังสาวนาตี วัดปะปูคอรกีภาษาปิงกันปุรมางาตี กระบี่นี้สมุนยา อันยองมินปี Aku semamu kalukan kadua kali. Aku semamu sendiri bunyi berhati. Lunga dengan jo dengan ya si cantul hati. Oh si cantul hati. ยายแหลมอีตอนสาวๆผมยาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้แล้วไงจ้าพอดี พอทุ่มนงก็แต่งองค์เยื้องกายและชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี อารมณ์หนาวและพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาก็ไม่มีถูกทาง ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนจะสวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดเซ็กซี่แม่ยังเด็ดสิเก็บเพราะเราเรียกจ้า หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวเป็นสยาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 
รอบต่อไปจัดให้เด้งดึงเด้งดึง
ก็ถือว่าจบละเพราะว่างานวัดนะไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณนะครับโอ้โหขอบคุณมากเลยทีเดียวบังเอิญนะเจอคนน้องๆเรารู้จักกันนะช่างพุทธช่างพุทธอลูมิเนียมโอ้เรารู้จักกันดีเออน่าจะขึ้นมาก่อนถ้างั้นไม่ให้จ้างแล้ว กลัดวงในเพราะกลัวว่าใครเอาเธอไปครอง
คุณยายชะลอค่ะจัดให้เลยนะคะ ร่วมกันไปเลย
เป็นน้ำเต็มจัง ย้อนคุยตังแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง อะดังปัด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 
กระต้องผู้สร้างสมแม่ข้างสักตาคงเป็นหนึ่งในล้านเส้นแรงเป็นต่างๆถึงมีรักที่ผ่านมาเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ้ยหัวสาวแม่ห้างนางวิดาสีดีอีดีเธอสมประการนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคย เจาะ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  แดนเซอร์แดนเซอร์ คอนวอยบอกว่าไม่ได้ขันน็อตนะระวัง เคยถูกเจาะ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 เคยถูกเจาะต้นไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังตั้งสร้างมันบ่หังตั้งก็ทอได้น้องพี่อยากควบชีวีกับแม่ห่าง สแล้ว
โอเคเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะแต่โนอายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงลิงสีขาวคือเป็นห้าหดสิบ วิวิวิ แต่งตัวบอกฮักก็ไอเท เอาให้สะใจไปเลย
ไปงานต่อได้อีกวะเนาะมืออื่นนี่เนาะ ว่าหักข้อหักเกิน
ฮักก็ไอเทฮักฮักฮักก็ไอเทฮักฮัก
มักย่องไม่ได้เรื่องนนะ
โอ้ย
ผู้บอกตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามาหา เจ้าหูบ่นอน้องลาพ่อปานป้าเปิดปองสองทางให้เข็มขัดแม่นบ่นะ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาบัดคอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคองอนุญาตให้นั่งได้ สิยกให้น้องไม่ต้องหวั่นว่า ทั้งหัวใจของอายตรงนี้ ก็จักว่าบุญที่มีสิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายเน้นเพิ่นจ้องหน้าเอาสองเอาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เราได้พบเจอแล้วกับบ่อยากจากจร ไปสายให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเปิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นพ่อสมดังมโน หมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากแนวจากไกล ลาไล ตังเหรียญห้าขวบของเนี่ย ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจครับ โอ้ยครบบนว่าตังเหรียญเนาะ แค่กระปุกออมสินทั้งไหนวะเนาะ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อครับขอบคุณนะครับ
แจกชีฟแจกชีฟ
เข็ม เข็มขัดไปใส่หน่อยมั้งหันอันง่ายๆมั้งหันเห็นไหม
อันอันนี้ต้องเก็บไว้เป็นมรดกนะ ขอบคุณนะทุกท่านโอ้กำลังใจนะน้องๆเรา
สิยกให้น้องเบิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ก็จักว่าบุญที่ มีสิหนุนส่งอายได้ สังได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้อง ศาสตร์นี้เขาได้พบเจอแล้วกับบ่อยากจากจรไปสายให้สายแดนเพิ่นสู้ขับ ลำแดงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เฮา คู่กันไป ตลอดชีวิต
อ่ะสวดสวดพี่น้องสวดสวด
ใจหักนั้นยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขาแย่งเอาโตน้องบ่หวนคือ โอ้ยหัวหน้าเผาไหม ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพมันเก่าคือกอดสาวบัดนี้กอดขวดเราต้องนอนให้ ใส่แต่
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ มันด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ ก็ยังบ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า พยานฮักเขา มีเพียงรูป ยอมอายบ่ได้อยากให้คิดดู ยามอายเจ้าชู้อยากให้ฮู้ว่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย กลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลืออายมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา
เขาไม่ต้องไปทางลาดดอกเขาขึ้นไปลาดยางไปเขาเนี่ย